เมื่อสาวโสดผู้ผิดหวังในความรักไปเที่ยวอิตาลีแล้วดันไปเก็บเหรียญจากน้ำพุวิเศษจนเป็นเหตุให้มีหนุ่มๆมาตามจีบเธอกันเป็นพรวนสวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า When in Rome อธิษฐานวุ่นลุ้นรักณกรุงโรมแล้วนางเอกของเราจะได้เจอกับเนื้อคู่ของเธอหรือไม่ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปเอาใจช่วยเธอกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราอยู่ในมหานครใหญ่อย่างนิวยอร์กเราก็จะได้พบกับสาวเบสสาวสวยผู้ lucky in game แต่ดูเหมือนจะไม่ lucky in love เพราะว่าเธอนั้นบ้างานคบใครก็โดนหนุ่มเขาบอกเลิกเธอก็เลยต้องอยู่อย่างเหงาๆทำงานอยู่แบบนี้แต่วันนี้ขณะทำงานอยู่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะเจอกับอีผัวเก่าที่เดินมาทักบอกไม่เจอกันนานนะเบสผมต้องขอโทษคุณด้วยที่บอกเลิกคุณเพราะว่าคุณนั้นมันบ้างานแต่ตอนนี้ผมเข้าใจหมดแล้วผมนั้นพร้อมจะกลับไปลงสนามรักอีกครั้งเบสก็ตื่นเต้นคิดในใจอุ้ยนี่คุณจะขอฉันกลับไปคืนดีเหรอนี่แต่อีแฟนเก่าก็บอกว่าอ๋อเปล่าหรอกครับกูแค่ไปเจอคนใหม่ที่บ้างานเหมือนกับมึงแล้วเราก็กำลังจะแต่งงานกันอ้าวอีห่า shot feel กูไปอีกคนในงานก็นึกว่าเบสกำลังจะโดนขอแต่งงานก็แหกปากร้องแสดงความยินดีกันใหญ่แต่เบสก็หันมาบอกเปล่าเขาจะขอแฟนใหม่ไม่ได้ขอกูคืนนั้นเธอก็เลยต้องเดินเหงากลับบ้านยังไม่ทันไรอีน้องสาวตัวดีก็มาเคาะประตูเจอหน้ากันแทนที่จะ say hi มันโชว์แหวนใส่หน้าแล้วก็บอกว่าดูสิพี่นี่แหวนหมั้นแถมบอกว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับหนุ่มอิตาลีที่เพิ่งเจอกันได้สองอาทิตย์แหมไวไฟจริงๆเชียวอีน้องบอกว่าเขาชื่ออัลเบโตเบสก็บอกน้องสองอาทิตย์จะแต่งแล้วเหรอไม่เร็วไปหรือไงอีน้องก็บอกถ้ามัวแต่ช้าก็ขึ้นคานเหมือนพี่ละสิวันต่อมาเบสก็มาประชุมที่ทำงานเธอเพิ่งได้รับหน้าที่ในการเตรียมงานใหญ่ของบริษัทในปีนี้เป็นครั้งแรกทำให้หัวหน้านั้นตั้งความหวังไว้กับเธอเป็นอย่างมากแต่หนูเบสก็บอกว่าขอลางานไปงานแต่งน้องสาวที่โรมหัวหน้าก็บอกอยากไปก็ไปแต่ถ้างานมีปัญหามึงก็หางานใหม่ได้เลยนะอีเบสตัดมาอีกทีเธอก็ขึ้นเครื่องบินมาลงที่โรมอีกคนขับแท็กซี่ก็พากูวนเที่ยวรอบเมืองโดยที่กูไม่ได้ขอแต่จนแล้วจนรอดก็มาถึงที่หมายจอดเอากระเป๋าลงอยู่ที่หน้าน้ำพุแห่งความรักที่คนขับก็บอกว่าได้ผัวได้เมียกันไปหลายคนแล้วแต่เบสก็ไม่สนใจฟังรีบวิ่งเข้าไปในงานแต่งที่งานแต่งคืนนั้นสัญญาณมือถือกูก็ไม่ค่อยดีถ้ายังเป็นแบบนี้มีหวังกูได้หางานใหม่แน่นอนตอนนั้นพ่อเธอก็เข้ามาคุยกับเธอบอกว่าเรื่องงานก็เบาๆบ้างนะอีหนูมัวแต่ทำงานจนหาผัวไม่ได้แล้วจะหาว่าพ่อไม่เตือนตอนนั้นอีน้องสาวก็วิ่งมาตามบอกว่าเจ๊ถึงเวลาไปทำพิธีโยนแจกันแล้วซึ่งเป็นประเพณีของคนอิตาลีโยนแจกันให้แตกเป็นหลายๆชิ้นก็จะทำให้ความรักนั้นยืนยาวแต่พอสาวเบสนั้นมาโยนก็ดูเหมือนแจกันจะแข็งถึกทนไม่ยอมแตกไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนก็ไม่ยอมแตกสักทีจนอีป้านั้นหน้าถอดสีไปหมดแล้วโยนไปโยนมาไปเข้าหน้าอีป้าหน้าเกือบแหกแต่เธอก็ยังไม่ลดละความพยายามและแล้วตอนนั้นก็มีหนุ่มหล่อคนหนึ่งเข้ามาอาสาช่วยเบสหยิบแจกันเขวี้ยงใส่เสาจนแตกละเอียดไปเลยเบสก็ได้รู้ว่าชายคนนั้นเขามีชื่อว่านิกเป็น roommate ของเจ้าบ่าวสมัยเรียนมหาลัยทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสทำความรู้จักกันตลอดคืนจนเบสคิดในใจว่าพ่อหนุ่มนิกคนนี้ก็เข้าตากรรมการเหมือนกันนะนี่ตอนนั้นเธอเห็นนิกกำลังจะเดินออกไปข้างนอกเบสก็คิดว่าเอาวะเป็นไงเป็นกันคืนนี้กูต้องดิวหนุ่มคนนี้ให้ได้แต่แล้วพอเดินตามเขาออกไป เธอกลับเห็นเขาจูบกับผู้หญิงคนอื่นทำให้เบสต้องเสียใจทำไมกูต้องมานกตั้งแต่ยังไม่เริ่มเบสก็รู้สึกสมเพชในดวงความรักของเธอเธอก็เลยนั่งกระดกแชมเปญอยู่ที่น้ำพุเสี่ยงรักเมาแล้วก็เริ่มพานด่าเทพีลูกปั้นบอกว่าคนที่มาโยนเหรียญขอความรักที่นี่ก็มีแต่คนเพ้อเจ้อกูเก็บเหรียญไปแดกจ่าอูหมูกระทะจะดีกว่าแต่ทันทีที่เบสนั้นเก็บเหรียญจากน้ำพุขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าเหล่าชายหนุ่มแปลกหน้าเจ้าของเหรียญก็ดูเหมือนจะอยู่ในมนต์สะกดหยิบไปหยิบมาอีเบสหยิบมาห้าเหรียญเดี๋ยวมึงรอรับแรงกระแทกได้เลยเทพีไม่ได้กล่าวตอนนั้นตำรวจก็มาไล่มึงมาขโมยตังอะไรในน้ำพุเบสก็รีบวิ่งหนีกลับโรงแรมไปโดยที่เธอไม่ได้บอกลาพ่อหนุ่มนิกสักคำวันต่อมาเบสก็กลับมาถึงที่นิวยอร์กพอมาถึงห้องก็มีสายจากใครคนหนึ่งโทรเข้ามาและเขาก็คือพ่อหนุ่มนิกคนนั้นนั่นเองเขาบอกว่าเขาได้เบอร์มาจากน้องสาวของเธอและพยายามชวนเธอออกไปออกเดทแต่ดูเหมือนเบสก็จะปฏิเสธเขาท่าเดียวตอนนั้นเบสล้วงลงไปในกระเป๋าก็ได้เจอกับเหรียญที่เธอเก็บมาจากน้ำพุเธอก็คิดว่ามันไร้สาระและก็ไปใส่ไว้ในถ้วยเช้าวันต่อมาสาวเบสก็ไปวิ่งออกกำลังกายในสวนและที่นั่นเองเธอได้เจอกับหนึ่งในเจ้าของเหรียญนั่นก็คือไอ้หนุ่มศิลปินไส้แห้งที่โดนมนต์สะกดถึงขั้นมาวิ่งไล่ตามเธอเบสก็ตกใจอีหาโรคจิตที่ไหนวะเนี่ยมาไล่กวดกูเธอก็สับตีนแตกแต่แล้วไอ้หนุ่มคนนั้นก็โดนรถม้าชนเบสก็เป็นห่วงเลยเดินมาดูอาการของเขาไอ้หนุ่มคนนั้นมันบอกมันชื่อแอนโตนิโอเมื่อสองสามวันก่อนมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับเขาอยู่ดีๆในหัวผมก็เห็นแต่ใบหน้าของคุณผมจะไม่ยอมหยุดวาดรูปของคุณจนกว่าเราจะได้รักกันเบสก็ขอตัวแล้วก็วิ่งหนีไปเบสมานั่งกินอาหารเช้าอยู่ดีๆตอนนั้นก็มาเจอกับไอ้หนุ่มนายแบบที่อยู่ดีๆก็มาชวนเธอคุยแถมเปิดโปรไฟล์ภาพถ่ายให้เธอดูซะอีกหนักไปกว่านั้นถอดเสื้อโชว์แม่งในร้านซะเลยเป็นยังไงมันก็บอกว่าผมไม่เคยถอดเสื้อโชว์สาวคนไหนมาก่อนเลยนะเนี่ยแต่ทำไมไม่รู้ผมเกิดอาการรักคุณหมดหัวใจและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มเจ้าของเหรียญที่เธอไปหยิบมาเบสก็เดินใจลอยออกมาคิดในใจวันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยตอนนั้นเธอก็ไปเดินชนกับไอ้หนุ่มนักมายากลที่เอานาฬิกาเธอไปเล่นกลไม่ยอมคืนกูสักทีเธอก็บอกรีบคืนมาอีห่าเดี๋ยวกูไปทำงานสายไอ้หนุ่มนักมายากลก็บอกได้ครับแต่เอาหัวใจผมไปด้วยเบสก็ตกใจแล้วก็รีบวิ่งหนีไปสุดท้ายเบสก็มาถึงที่ออฟฟิศสักทีตอนนั้นน้องสาวเธอก็โทรมาจากอิตาลีเพราะว่าได้เห็นรูปของเบสที่เมาลงไปในน้ำพุเสียงรักขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับแอนโทนีผัวน้องสาวเธอก็บอกว่าแย่แล้วเบสแบบนี้ตำนานบอกว่าถ้าเธอเก็บเหรียญของใครไปเธอก็จะได้รับความรักจากคนนั้นเบสก็บอกไร้สาระเธอไม่เชื่อตอนนั้นเลขาของเบสก็มาบอกว่างานดูเหมือนจะมีปัญหาเพราะว่างานศิลปะชิ้นเอกที่จะเอามาจัดแสดงนั้นดูเหมือนจะมาไม่ทันขณะที่เธอกำลังปวดหัวไอ้หนุ่มนิกก็โทรมาตื้อเธอก็พยายามปฏิเสธเขาแต่ดูเหมือนตอนนั้นมันก็จะโผล่มาที่ออฟฟิศของเธอโดยบังเอิญอีกด้านหนึ่งตอนนั้นหัวหน้าของเธอก็แนะนำเธอให้รู้จักกับอาวสปอนเซอร์คนใหม่ของบริษัทที่เจาะจงจะคุยกับเธอโดยเฉพาะและอิตาลุงอาวนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เธอไปเก็บเหรียญของเขาขึ้นมาจากน้ำพุตอนนั้นหัวหน้าก็ถามเบสว่างานทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมทั้งๆที่เธอรู้ว่าเธอขาดผลงานชิ้นเอกที่จะมาจัดแสดงแต่ดูเหมือนจะโชคดีเมื่อมีหนุ่มนิกเสนอตัวเอาภาพผลงานชิ้นเอกของศิลปินคนหนึ่งเอาให้เธอเธอก็ส่งสายตาขอบคุณจากนั้นก็พาตาลุงอาวมาเที่ยวแกลเลอรี่แต่ดูเหมือนเฮียอาวนั้นจะไม่สนใจงานศิลป์แต่อย่างใดเพราะว่าเฮียนั้นสนใจจะม่อน้องเบสลูกเดียวตาลุงแสดงอาการหื่นกระหายจนน้องเบสต้องรีบวิ่งหนีออกมาเบสหนีออกมาก็บังเอิญมาเจอกับนิกนิกก็ถามเบสว่าทำไมเธอต้องคอยหนีเขาเบสจึงยอมบอกว่าเธอเห็นเขาจูบกับผู้หญิงชุดแดงนิกบอกว่านั่นเป็นการเข้าใจผิดผู้หญิงคนนั้นเป็นญาติของแอนโทนีที่กำลังเมา และเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันแต่ขณะที่ทั้งคู่นั้นเดินคุยกันอยู่นั้นดูเหมือนเหล่าหนุ่มๆที่โดนมนต์สะกดก็จะมาวิ่งไล่ตามเธออีกแล้วเบธจึงต้องขอตัวรีบวิ่งหนีไปซะก่อนเบธก็โทรหาน้องสาวเพราะเชื่อแล้วว่าเวทมนต์นั้นมีจริงน้องสาวเธอก็บอกให้เอาเหรียญนั้นไปคืนที่น้ำพุแล้วมนต์สะกดก็จะคลายแต่พอหันมาเธอก็เจอกับไอ้หนุ่มนักมายากลที่มาห้อยหัวเป็นมัมมี่อยู่ในห้องกูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเธอก็รีบไล่มันออกไปจากห้องทางด้านเพื่อนซี้ของนิกก็รู้ว่าเขากำลังแอบชอบสาวคนหนึ่งเขาจึงอาสาที่จะหาข้อมูลของสาวคนนี้ให้เพื่อนของไอ้นิกก็มาตามแอบถ่ายสาวเบธที่ตอนนี้ชีวิตกำลังวุ่นวายจากการโดนไอ้หนุ่มๆนั้นตามตื้อทั้งมาวิ่งไล่วาดรูปนูดของเธอจนเต็มกำแพงตึกไหนจะหนุ่มนักมายากลที่ตามมาหลอกหลอนกูทุกที่หนุ่มๆนั้นไล่ตามจีบเธอจนตอนนี้ห้องทำงานเธอกลายเป็นร้านดอกไม้ไปเรียบร้อยแล้วจนเจ้านายเธอต้องเรียกมาเตือนกลัวว่าจะเสียงานเสียการทางด้านเพื่อนไอ้นิกก็เอารูปที่ตามแอบถ่ายสาวเบธมาให้เขาดูแล้วก็บอกว่าแม่สาวคนนี้นะพัวพันกับหนุ่มหลายต่อหลายคนนายนะคิดให้ดีก่อนจะหลงรักเธอจะดีกว่าแต่แทนที่นิกจะถอดใจเขากลับบอกว่าไม่ได้การและแบบนี้มีเท่าไหร่กูก็ต้องใส่เต็มร้อยวันนั้นนิกจึงโทรไปชวนเธอไปดินเนอร์เพื่อแลกกับผลงานศิลปะที่จะเอามาจัดแสดงเขาพาเธอไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารสุดแปลกประหลาดที่จะพาทุกท่านนั้นไปดินเนอร์ในความมืดแต่ดูเหมือนขณะที่ทั้งคู่กำลังดินเนอร์กันอยู่นั้นเหล่าหนุ่มๆที่โดนมนต์สะกดก็จะตามมารังควานจนเบสนั้นต้องรีบวิ่งหนีออกมาจากร้านนิกก็ถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีหนุ่มๆมาตามจีบคุณเยอะขนาดนี้นิกจึงพาเบสไปเดินที่แกลเลอรี่กันเงียบๆสองคนเพื่อให้เธอนั้นสบายใจเบสก็พาเขาไปดูงานศิลปะและได้บอกมุมมองความรักของเธอออกมาว่าความรักทุกครั้งที่ผ่านมาของเธอนั้นรักใครก็ต้องเสียใจจนเธอไม่กล้าจะเริ่มต้นใหม่กับใครอีกแล้วแต่นิกก็มองตาเธอแล้วก็บอกว่าผมในของจริงผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจแน่นอนจากนั้นทั้งคู่ก็จูบกันนิกก็พาเธอกลับไปที่ห้องของเขาเพื่อดูงานศิลปะที่จะเอาไปจัดแสดงจากนั้นทั้งคู่ก็กำลังคอเคลียร์นัวเนียกันอยู่บนโซฟาแต่แล้วตอนนั้นเบธก็ไปเห็นชิปเหรียญคาสิโนสีน้ำเงินที่เหมือนกันกับที่เธอนั้นหยิบขึ้นมาจากน้ำพุเธอจึงเข้าใจแล้วว่าที่นิกเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขานั้นก็โดนมนต์สะกดเหมือนกันนั่นเองถึงแม้เธอจะเสียใจแต่ก็ต้องปฏิเสธที่จะมีอะไรกับนิกเพราะไม่อยากให้เขานั้นเสียใจในภายหลังส่วนไอ้นิกก็งงว่ากูทำอะไรผิดวะเนี่ยเช้าวันต่อมาเป็นเช้าวันสำคัญที่จะมีงานแสดงศิลปะของออฟฟิศเธอถึงแม้เธอจะเศร้าๆและเล่าให้เลขาฟังว่านิกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตกอยู่ภายใต้เวทมนต์ตอนนั้นน้องสาวเธอก็โทรมาจากอิตาลีพร้อมกับบอกว่ามีอีกหนทางหนึ่งในการถอนเวทมนต์นั่นก็คือต้องเอาเหรียญพวกนั้นไปคืนให้กับชายผู้เป็นเจ้าของแล้วเวทมนต์แห่งความรักก็จะเสื่อมสลายไปอีเลขาสาวแอบได้ยินจึงขโมยเหรียญของเธอไปและขอตัวไปที่งานเลี้ยงก่อนและแล้วตอนนั้นก็มีใครมาเคาะประตูเปิดออกไปก็เป็นชายหนุ่มทั้งสี่คนที่ตกอยู่ในเวทมนต์สะกดนั่นเองเบธก็เรียกให้ทั้งสี่คนนั้นมานั่งแล้วก็บอกว่าพวกคุณไม่ได้รักฉันหรอกพวกคุณแค่ตกอยู่ในมนต์สะกดถึงแม้ตอนนี้พูดไปจะไม่เข้าใจแต่เมื่อฉันคืนเหรียญของคุณแล้วเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองเบธเดินไปที่ถ้วยจะหยิบเหรียญแต่ดูเหมือนเหรียญก็จะหายไปและเธอก็รู้ได้ทันทีว่าแม่เลขาสาวนั้นเล่นกูแล้วเธอจึงขอความช่วยเหลือจากทั้งสี่คนให้รีบพาเธอไปที่งานเลี้ยงทั้งห้าคนนั้นก็อัดกันไปในรถคันจิ๋วของไอ้พ่อหนุ่มศิลปินถึงแม้รถจะติดแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่ากูน่ะซอกแซกได้ขับขึ้นลิฟต์จนมาถึงที่งานเลี้ยงและแล้วพอเบธเปิดประตูเข้าไปในงานเธอก็ได้เห็นรูปภาพชิ้นเอกที่ในที่สุดนี้ก็ได้มอบให้เธอเจ้านายก็เอ่ยปากชมเธออย่างไม่หยุดปากจากนั้นเบธก็ตามหาเลขาสาวของเธอจนเจอและบอกให้เธอเอาเหรียญคืนมาเพราะถึงแม้นิกจะรักเธอมากแค่ไหน ทั้งหมดมันก็เป็นฤทธิ์ของเวทมนต์และเธอก็รับรักนั้นไว้ไม่ได้เมื่อได้เหรียญคืนมาแล้วเบธก็ได้โทรหานิกและบอกว่าแม้หลังจากคืนนี้คุณจะจำอะไรไม่ได้เธอก็อยากจะบอกว่าคุณนั้นเป็นรักแท้ของเธอถึงแม้ว่าเธอไม่อาจจะเป็นรักแท้ของเขาก็ตามนิกก็รีบเรียกรถไปหาเธอซึ่งตอนนี้เบธก็กำลังเอาเหรียญคืนให้กับชายหนุ่มทีละคนหนุ่มนักมายากลเมื่อได้สติก็ได้รู้ว่าถึงแม้เขาจะโดนเวทมนต์แต่ความรักของเธอนั้นก็ทำให้เขานั้นกล้าที่จะแสดงมายากลต่อหน้าผู้คนมากมายทางด้านคุณลุงอาวเมื่อเวทมนต์นั้นคลายตัวเขาก็ขอบคุณเบธที่ทำให้เขารู้สึกถึงความรักอีกครั้งเพราะตั้งแต่เมียเขาจากไปเขาก็โหยหาความรักมาโดยตลอดทางด้านอันโตนิโอพ่อหนุ่มจิตรกรไส้แห้งเขาก็ได้เรียนรู้ที่จะออกตามความฝันสุดท้ายไอ้หนุ่มนายแบบที่ดูเหมือนจะไม่ได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้เลยตอนนี้ก็เหลือเหรียญสุดท้ายซึ่งเป็นเหรียญของพ่อหนุ่มนิกไอ้หนุ่มเวรนักมายากลก็เอาเหรียญของเธอไปเล่นจนมันนั้นทำตกและเหรียญก็กลิ้งลงจากตึกไปเบธวิ่งตามไปและหนุ่มที่เก็บได้นั่นก็คือนิกนั่นเองพอเขาเก็บเหรียญขึ้นมาเบธก็บอกว่าดีใจด้วยคุณเป็นอิสระแล้วแต่แล้วดูเหมือนว่าถึงแม้เหรียญจะกลับคืนสู่นิกความรักที่เขามีให้กับเธอก็จะไม่จางหายไปเบธก็ดีใจมากที่รู้ว่าเขานั่นคือรักแท้และเธอก็ได้บอกว่าเธอก็รักเขาเหมือนกันความรักของทั้งคู่นั้นสุกงอมและพากันกลับมาแต่งงานที่โรมที่ที่พวกเขานั้นเจอกันเป็นครั้งแรกแต่แล้วเบธก็ได้เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเมื่อไอ้หนุ่มนักมายากลมันได้เอาเหรียญคาสิโนมาคืนเธอแล้วก็บอกว่าวันนั้นที่เล่นกลเขาบังเอิญสลับเหรียญไปเบธจึงคิดว่าแท้จริงแล้วเวทมนต์ของนิกนั้นยังไม่คลายต่อมาในขณะเข้าพิธีวิวาห์บาทหลวงก็ได้ถามนิกว่าเขาจะรับเบธเป็นภรรยาไหมนิกก็ตอบว่ารับอย่างไม่ลังเลแต่พอถึงคิวของเบธเธอไม่อาจจะให้เขานั้นรักเธอเพียงเพราะมนต์สะกดได้เธอจึงตอบปฏิเสธและคืนเหรียญนั้นให้กับนิกและวิ่งหนีออกไปจากพิธีแต่งงานเธอวิ่งไปถึงน้ำพุแห่งความรักและต่อว่ารูปปั้นเทพีว่ามึงคิดว่ามึงตลกนักใช่ไหมที่ทำให้หัวใจของฉันต้องบอบช้ำขนาดนี้ขณะที่เธอกำลังเสียใจตอนนั้นนิกก็วิ่งตามมาแล้วก็ถามเธอว่าเธอเอาเหรียญคาสิโนมาคืนฉันทำไมตั้งสองเหรียญแล้วเบธก็บอกว่าเพราะมันเป็นของคุณคุณเอามันโยนลงน้ำพุอธิษฐานเสี่ยงรักแห่งนี้ทำให้คุณโดนมนต์สะกดให้มารักฉันฉันไม่ได้ต้องการความรักแบบนี้แต่แล้วนิกก็บอกว่าเขาเปล่าเขาไม่เคยโยนเหรียญลงในน้ำพุมาก่อนเลยเบธก็งงแดกแต่เธอก็ดีใจที่ได้รู้ว่าความรักของนิกและเธอก็คือรักแท้นั่นเองสุดท้ายเราก็จะเห็นว่าเหรียญนั้นมันเป็นของไอ้บาทหลวงนั่นเองและทั้งคู่ก็ได้จูบกันในน้ำพุแห่งความรักและครองรักกันโดยไม่ต้องอาศัยเวทมนต์ใดๆและหนังเรื่อง When in Rome อธิษฐานวุ่นลุ้นรักณกรุงโรมก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ต้อนรับปีใหม่กันด้วยความรักผมก็ขอให้ปีนี้เพื่อนๆทุกคนได้เจอกับความรักดีๆไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบใดๆรักเพื่อนรักครอบครัวรักน้องหมาน้องแมวหรือว่าจะเป็นคนรักก็ขอให้รักอย่างมีสติไม่ต้องพึ่งเวทมนต์และคาถาเหมือนในหนังละกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง When in Rome ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบ ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดห้า คะแนนถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครกด sub ก็ขอให้เจอความรักดีๆแล้วกันนะครับแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่ากันดัดดมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ